พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมรวมใจปวงชน
ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกิดไกร
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทย
สดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง King of Kings King of Kings ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ต้องไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings
พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อย ทุกพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทย
ได้อยู่บนพื้นแผ่นดินร่มเย็น ยังยืนสืบไป
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทย
สดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง King of Kings ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings King of
ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดินขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings King of ชาชาติไทย
มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ภัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับไปไงครับผ่านสายตาของท่านไปแล้วนะครับตอนที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นตอนที่ชาวกำแพงเพชรภูมิใจ ในการที่พระมหากษัตริย์เสด็จเมืองกำแพงเพชร นะครับ ราชวงศ์จักรีถึง4พระองค์นะครับคือรัชกาลที่1นะครับรัชกาลที่5รัชกาลที่6และรัชกาลที่9นะครับชาวกำแพงเพชรได้ตราตรึงสิ่งเหล่านี้ไว้ในหัวใจไม่มีวันจะรู้ลืมเลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ขอบคุณจังหวัดกำแพงเพชรนะครับและขอบคุณทุกสถาบันนะครับที่มาแสดงร่วมกับ พวกเรานะครับ สำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมลาท่านไปก่อนนะครับหวังว่าคงจะได้รักบ้านเมืองรับใช้บ้านเมืองร่วมกันนะครับสวัสดีครับ